สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนอีกแล้วน้องเซนมีรถเก๋งเข้าใหม่ออปชั่นจัดเต็มและที่สำคัญคันนี้นะคะ มีชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันรถไม่น้อยพี่ๆกับคันนี้เลย Toyota Vios 1.5e นะคะคันนี้เป็นรถปี 13 เลขไมล์ใช้งานแค่ 70,000 ว่าเท่านั้น คันนี้พี่ๆจัดไฟแนนซ์ผ่อน4,000 ว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย แต่ถ้าพี่ๆจบสดนะไม่บวก VAT เพิ่ม 7%นะคะ ใครสนใจคันนี้ขอรูปถ่ายเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่โทร 063-506-4777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะคะ มาน้องเอ็นพาดูบอดี้ด้านในภายบอดี้รอบๆและกาข้างในกันบ้างคันนี้นะบอดี้ได้เป็นสีขาวบางเดิมโรงงาน แต่ภายในเนี่ยจะได้เป็นในส่วนของภายในจะได้เป็นสีดำให้แล้วเรียบร้อยมาเงินผ่าดูด้านใน ให้ดูซีลซอกกันก่อนเลยซีลซอกนะคะ ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่เม็ดอาร์ตด้านบนปั๊มเดิมมาจากโรงงานกันแล้วเรียบร้อย รับประกันโครงสร้างตัวรถ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักตัดต่อยอมแมวแน่นอน 100%นะคะ คันนี้ภายในได้เป็นคุมโทนสีดำผีสวยมากเลยนะคะ รถเข้าไหมนะ อันนี้รถเข้าไม่มาเลยนะคะดิให้ดูป้ายก่อนว่าเป็นรถเข้าไหมนี่นะคะ รอทำความสะอาดพี่ดูนะ นี่เบาะจะได้เป็นเบาะผ้าหนุ่มๆสวยๆแบบนี้เลยลายกราฟิกเป็นดายสีน้ำเงินนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลย พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยเดิม มาพร้อมแอร์แบ็กให้แล้วคู่หน้า เครื่องเล่นเดิมโรงงานนะพี่นะตัวนี้ FM AM CD นี่มีรู USB ให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็คันนี้แอร์เดิมนะคะ เกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ดีไซน์ขั้นบันไดแบบนี้เลย คันนี้ด้านบนเพดานนะไม่มีคราบยันคราบอัคราใดๆนะคะ ไม่สกปรกนะ อันนี้สวยมากแล้วคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน ราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่289,000 บาท คลิปนี้น้องเซนให้ส่วนลด20,000 บาท พีพีเอาไปในราคา269,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ว่าบาทตลอดอายุสัญญาเอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย หรือพีพีท่านใดต้องการที่จะจบสดนะคะ ไม่บวก VAT เพิ่ม 7%นะพี่นะ ติดต่อน้องเซนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือทางไลน์ก็ได้นะ คันนี้นะคะภาษีพรบให้เป็นปี 68 ให้เร็วเรียบร้อย ไปน้องเอ็นพาดูด้านล่างกันบ้าง บอกเลยว่าคันนี้นะสีสวยเสมอรอบคัน แล้วก็รถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะพี่นะ ไปดูด้านล่างบอดี้สวยมากนะคะ ชุดแต่งให้เร็วรอบคัน บอดี้คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย และไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยการะยะให้เหลียวถึง2จุดกันเลยมา ดูสปอยเลอร์นี่สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟถอยให้แล้วเรียบร้อยพี่ดูด้านในนะนี่พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็อะไรนี่อะไรติดรถนะคะ มีมาให้เดิมๆคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะสวยมาก เป็นรถปี 13ไปดูซีลซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่นะคะทุกอย่างเดิมๆกันแบบนี้เลย ไปดูห้องเครื่องกันบ้างไป เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องสำหรับคันนี้เป็นรถปี 13 ด้านหนุ่งด้านหน้านะ ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่ไปดู ไฟหน้าไม่มีรอยแตงไม่มีรอยราวมาพร้อมไฟตัดหมอกให้เหลียวหูหน้า ให้ดูห้องเครื่องกันบ้างนะ เครื่องจะได้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ได้เป็นเชื้อใช้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินแล้วเรียบร้อยนี่ เครื่องแห้งๆเดิมๆไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะคะคานเดิมซีลซอกเดิมๆนี่ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่นี่ฝ้ากระโปรงเดิมโรงงานให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็คันนี้ สติกเกอร์มอกมีมาให้แล้วอยู่ครบนะ รับประกันโครงสร้างตัวรถรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอมแมวแน่นอน 100%ราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่289,000 บาท พีพีคลิปนี้เอาไปแค่269,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 ว่าบาทตลอดอายุสัญญา เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะพี่นะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อน้องเซนได้ที่ 063-506-4777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืม at ด้านหน้ากันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกมีบริการจัดส่งให้นะพี่ๆนะเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้น้องเซนเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นกันเลย มาได้เลยจังหวัดกรุงเทพมหานครหทัยราษฎร์ตรงข้ามซอย 44 นะคะ ทีมงานกวงเส้งออกงายได้ชัวร์นะพี่นะ ยังไง EP นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส้งของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ